สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ทำการฝัดเครื่องนะครับ ตามรอบนะครับของ Fortuner ปี สองพันห้า นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ประแจปอนนะครับ ข้อต่อบล็อก ด้ามขันฟรีนะครับ แล้วก็ถ้วยขันกรองนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนแรกก็เราต้องทำให้เครื่องนะครับ อยู่ในอุณหภูมิใช้งานนะครับ ก็คือความร้อนถึงขีดกลางนะครับ แล้วก็วาล์วน้ำเปิดนะครับ ถ้าตัวนี้ถ้าใครยังไม่ถึงก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ จากนั้นก็นะครับเมื่อได้อุณหภูมิตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็ดับเครื่องนะครับ ครับเปิดฝานะครับ แล้วก็เติมเป็นน้ำยานะครับเข้าไปนะครับ ตัวนี้น้ำยาจะเป็นของเอ่อตามรูปเลยครับ ตัวนี้ เติมเข้าไปจนหมดนะครับ หมดกระป๋องเลยนะครับ นี่ครับเติมเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ ทิ้งไว้อีกประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ตรงนี้สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ สิบห้า นาที ตรงนี้เราจะเป็น อรอบเดินเบานะครับ เราจะไม่เร่งเครื่องนะครับ เพราะว่าน้ำยาตัวนี้จะไปทำให้ความหนืดของน้ำมันลดลงนะครับ ชะล้างเอาคราบเหนียวนะครับออกมานะครับ นี่ครับคันนี้ไมล์สามแสนนะครับ นี่ครับสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ สิบห้า นาทีนะครับ นี่ครับเมื่อครบแล้วเราก็ดับเครื่องนะครับ ครับเปิดฝานะครับ แล้วก็ทำการ ถ่ายน้ำมันนะครับ ครับต่อไปเราก็จะทำการเปลี่ยนกรองนะครับ ใส่กรองนะครับ เบอร์นะครับถ้วยกรองก็เบอร์นี้เลยนะครับ จากนั้นก็นะครับ ตัวนี้ต้องใช้เป็น ด้ามต่อบล็อกยาวนะครับ ประมาณสองตัวนะครับ ซึ่งจะ ผ่านพ้นตัว กรองดีเซลนะครับ พอดีนะครับ จากนั้นก็ไขออกนะครับ ตัวนี้จะมีน้ำมันค้างกรองด้วยนะครับ ต้องหาภาชนะรองด้านล่างนะครับ นี่ครับ จากนั้นเช็ดทำความสะอาดนะครับ ตัวปกติตัวนี้จะมีรูสำหรับถ้ารูตันก็ทำการ แยงรูได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้วิธีการดูดนะครับ น้ำมันเก่าออกนะครับ แล้วก็เช็ดนะครับทำความสะอาดบริเวณหน้าสัมผัสนะครับ แล้วก็ติดตั้งชุดนะครับ กรองใหม่เข้าไปนะครับ หมุนให้ตึงมือนะครับ กรองนะครับ ก่อนที่เราจะทำการขันปอนนะครับ นี่ครับ ขันปอนนะครับ ขันแน่น สิบสอง นิวตันเมตรนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ทำการนะครับ เดนน้ำมันจะเป็นลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ต้องใช้เป็นข้อต่อนะครับ เพราะว่าบล็อกสั้นหรือถ้าใช้เป็นบล็อกยาวก็ ไม่ต้องใช้ข้อต่อนะครับ นี่ครับหมุนออกแล้วก็หาภาชนะรองนะครับ นี่ครับค่อยๆหมุนนะครับ พื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ จากนั้นก็หมุนออกนะครับ นี่จะสังเกตว่าน้ำมันนะครับ ตัวนี้ จะไม่เหนียวนะครับ จะค่อนข้างไหลนะครับ ลื่น เพราะว่าเราเติมน้ำยาลงไปนะครับ นะครับ แล้วก็รอจนกว่านะครับ น้ำมันจะหยดนะครับ นี่ครับ ไหลสะดวกเลยนะครับ เพราะว่าเติมน้ำยาลงไปนะครับ ความหนืดของน้ำมันจะลดลงนะครับ นี่ครับ รอจนน้ำมันหยดนะครับ ซึ่งน้ำยาฝัดนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ก็ลักษณะการทำงานก็ คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าแนะนำก็สัก แปดหมื่น นะครับ ก็ แปดหมื่น ห้าหมื่น นะครับ ก็ทำการฝัดสักหนึ่งครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไปนานๆคราบเหนียวจะไป เกาะนะครับ ชิ้นส่วนนะครับ ต่างๆนะครับ นี่ครับ เมื่อหยดแล้วนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ เช็ดทำความสะอาด แล้วตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนแหวนชุดใหม่เข้าไปนะครับ นะครับ เปลี่ยนแหวนชุดใหม่นะครับ แล้วก็ขันเข้าไปนะครับ นะครับ ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ขันแน่น สามสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าใครขันแน่นเกินก็ หรือเอาบล็อกลมยิงนะครับ เกลียวก็จะรูดนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ทำการเติมน้ำมันใหม่ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเติม แกลลอนเล็กลงไปก่อนครับ แกลลอนเล็กผมจะเติมไปหนึ่งแกลลอนนะครับหนึ่งลิตรแล้วก็ ลิตรที่สองผมจะเติมไป ศูนย์จุดแปด นะครับ ซึ่งผมจะเติมทั้งหมดนะครับ หกจุดแปด ลิตรนะครับ แล้วก็เช็คการวัดอีกรอบนะครับถ้า ยังอยู่ในการวัดหรือว่าต่ำนะครับเราก็จะทำการเติมเพิ่มลงไปนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปเป็น ห้า ลิตรนะครับตัวนี้ เติมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งน้ำมันตัวนี้จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ นี่ครับเติมเข้าไปนะครับ ครับจากนั้นก็ ปิดนะครับแล้วก็ทำการ สตาร์ทเครื่องนะครับ ทดสอบนะครับทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับ เช็คนะครับเช็คจุดต่างๆนะครับ เป็นตำแหน่งที่เราถอดนะครับก็คือ น็อตเดนนะครับแล้วก็เป็น ตรงบริเวณถ้วยกรองนะครับ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ แล้วก็สังเกตจุดต่างๆครับถ้าไม่มีการรั่วซึมนะครับ ก็ดับเครื่องนะครับแล้วก็เช็คเช็คการวัดนะครับถ้าระดับ ต่ำกว่าขีดแม็กประมาณห้ามิลก็ใช้ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่ถึงนะครับ ก็ทำการเติมเพิ่มนะครับลงไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ